ดุนะน้องพร้อมจองกันไหมจ๊ะ เอาไปเลยค่ะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 6,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญาค่ะ กับ NISSAN Navara Calibre ขับ 2 ยกสูงปี 2020 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นพิเศษเพียง 390,000 บาทค่ะ คันนี้นะคะมาพร้อมของแต่งจัดเต็มนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรกันบ้าง กระจังหน้าโครเมียมพร้อมโลโก้ NISSAN ไฟหน้า Cross Eye LED มาพร้อมไฟ Daytime และมีอุปกรณ์เสริมไฟตัดหมอกที่ครอบแต่งไฟหน้า มาพร้อมกับซุ้มล้อแต่งสวยๆ แบบนี้เลยค่ะ และมีเสริมบันไดข้างมาเรียบร้อยแล้ว กระจกมองข้าง สีเดียวกับตัวรถพร้อมไฟเลี้ยว และมีกล้องอัจฉริยะ มองภาพรอบทิศทาง มือเปิดประตูโครเมียม พร้อมที่ครอบกันรอย ที่ครอบแต่งฝาถัง และมีที่ครอบแต่งไฟท้าย ครอบแต่งกระบะฝาท้าย สวยๆ แบบนี้เลย มือเปิดฝาท้ายโครเมียม พร้อมกล้องมอง กันชนท้ายมีเซ็นเซอร์มาให้ 4 จุด เรามาดูภายในกันค่ะ ภายในมาแบบสวยๆ สะอาด เจ้าของเดิมใช้ดีและทนุถนอมมากเลยนะคะ เบาะก็หุ้มมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ พวงมาลัย multifunction ปุ่ม push start พร้อมหน้าจอ touch screen ค่ะ เกียร์ธรรมดา 6 สปีด เกียร์โครเมียม สวยๆ หล่อๆ แบบนี้เลย คันนี้ไม่ธรรมดานะคะ ด้านหลังผู้โดยสารนะคะ มีแอร์แยกมาให้นะคะ และเบาะกำมะหยี่ สวยๆ แบบนี้เลย ในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคะ ใหม่ๆ เดิมๆ แบบนี้เลยค่ะ สติกเกอร์ยังอยู่ครบค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหารถกระบะขับ 2 ยกสูง แนะนำเป็นคันนี้เลยค่ะ หล่อๆ เท่ๆ แบบนี้เลยค่ะ หรือจะเป็นอีกคันหนึ่งที่คุณลูกค้าเอาไปไว้ใช้งานเข้าป่าแคมปิ้งก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ รีบทักข้อความมา หรือคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ
จัดให้เลยฟรีดาวน์ไม่ต้องวางเงินจองไม่ต้องกลัวยึดมัดจำ บริการจัดไฟแนนซ์ส่งรถถึงบ้านทั่วไทย ซื้อคนเดียวไม่ต้องมีคนค้ำ ฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวใหม่ทั้งหมด หมวยหมวยเกรทคาร์รถยนต์มือสองสมุทรสาคร ร้านอยู่เยื้องบิ๊กซีมหาชัยคลองครุถนนเศรษฐกิจ เปิดทำการทุกวัน 8 โมงครึ่งถึง 6 โมงเย็น ถูกใจคันนี้เพียงคอมเมนต์สนใจใต้คลิปนี้ได้เลย ทักแชทหรือโทรด่วนหาเราได้ที่ 0621892555 ทุกวัน 24 ชั่วโมง